ลุย อ่ะ เข้าไป
ยังยังรัดไม่ทันเลยอะโอเค
ถอยมา ถอยมา
อยากถอยแหละแต่ไม่ติด
ถอยไม่ตรงประตู ถอยมาแล้วล่ะ เห็นแล้ว แต่มาไม่ตรงประตู
มันกระตุกตัวอะไรวะ
โดนไอ้อ้วกอยู่ข้างๆ อยู่อีกห้องหนึ่ง ไอ้ห้องที่เป็นตำรวจ
อืมอืมอืม
ยิงหมดละเรียบร้อย
ซึ่งกูโดนแผลถลอก
กำลังรื้อ
ทุบยัง
มันเก็บหมดแล้ว ไม่ได้ทุบ
เก็บหมดอะไรนะ
อ้าว เหลืออีกข้าง อ๋อ
เหลือสองฝาก
อ๋อ มันมีข้างบนข้างล่างมั้ง กูเก็บอันเดียว
เออมันมีซ้ายขวาเลยมันมีสามอัน
ในนั้น เรียบร้อย เคลียร์แล้วเนาะ
ไปฝั่งนู้นในห้องยังไม่ได้ยิงมั้งเนี่ยยืนมองกันอยู่เนี่ย
ชัก เก้าอี้ไม่เก็บละ ขี้เกียจตัวเนาะ
สัตว์มายืนใส่กระสุนต่อหน้ามันทีนี้
<laughs> รีโหลดกระสุนรื้อเลย เก็บ เก็บ เก็บของ เก็บของ ไอ้ซอมบี้ข้างนอกแน่เลย ไอ้คราวที่แล้วจำได้ไหม ที่มันทุบ เนี่ยทุบอยู่เนี่ย ทุบอยู่ตรงประตูเนี่ย
ใช่เห็นละ
อ่ะหมดแล้วเหรอ
รื้อผ่านอยู่พอดี
อ๋อ ไปขึ้นข้างบนต่อ
แป๊บนึงนะมา กูนึกว่ากูเปิด ไฟทิ้งไว้ โอเคมาละ เอายัง
อ่า
ไอ้เหี้ยยังไม่ทันเอาเลยแม่ง แม่งหมุนเป็น เบรกแดนเลยเว้ย
ค่อยๆย่องไประเบิด
ระเบิดดอกโคตรน้อยเลยตอนนี้ โอ้ยหมื่นหมื่น
ไปหามึงคนเดียวเลย <laughs>
ก็กูทำ damage แรกไง ติดทุกอย่างไอ้สัตว์ เขวี้ยงระเบิดแล้วทำ damage แรกไง
อืม เอ้า
เยี่ยม ก็รู้อะเนาะว่าจะล่วงก็เสือกหาเรื่อง
<laughs> ขึ้นมาใหม่
เฮ้ย โอ้ยกระตุกกระตุก
เออสามทุ่มแล้ว
ทุกทีมันผ่านได้ไงกูก็ย่ำอย่างนี้แหละ ติดเชื้อ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวซ่อมปืนแป๊บหนึ่ง ซ่อมแซม
อยู่ข้างนอกเหรอ
เมื่อกี้ยิงข้างนอก ส่องอะไรส่อง
ส่องเฉยๆเข้าไปในนั้นด้วยดิอ้าวเสือกเดินเลยประตูเขา
ตายไหมเหลืออีกตัว
กูพูดถึงประตูนี้
แล้ว มาเก็บของก่อน ลงทางนี้ รื้อของก่อน ซ่อม ปิดเรียบร้อย ลงต่อ ของในนี้ไปเอาแล้วเนาะ
เดี๋ยวเจอ
ยิงยังไงไม่ตาย
มันดิ้นไปดิ้นมากวนตีนชิบหายเลยลงไปเอาด้วย
แป๊บหนึ่ง เอาน้ำมัน ไปต่อ ซ้ายเออมีกุญแจอยู่ด้านซ้ายน่ะ เอายัง ขอกล่องก่อน
เหี้ยกดปิดประตูไม่ทัน อ่าไกด์มีได้ป่ะ
ขอดูแป๊บมีมี ชุดเย็บผ้าเนาะ
เอามาหน่อย เออ
อ่ะรับ อ่าเอากระสุนยาวไปด้วยเปล่า
ไม่เอา
โอเค สี่ทุ่มแล้ว
อ่ะทำไมใช้ไม่ได้อะต้องใช้ผ้าพันแผลเหรอ
มีปะล่ะหรือผ้าพันแผลเบื้องต้นไหมลองดูไหม
อืมเพราะว่าเมื่อกี้กูใช้ผ้าพันแผลแบบมีเครื่องหมายบวกอ่ะมันก็ไม่ใช้ให้
อ่ะกูมีผ้าพันแผลธรรมดาอ่ะ ผ้าพันแผลแบบว่าไม่มีอะไรเลย ได้ไหม
ไม่ใช่
ไม่ได้หรอ หรือว่าผ้าพันแผลเป็นต้องเป็นกล่องพยาบาลปะ
เออ ไม่ใช่ หรือว่ามันไม่ได้ส่งผลอะไร แต่หนึ่งชั่วโมงห้าไปห้าสิบหกนาทีเลยนะ
โอ้ ขึ้นเป็นรูปอะไรนะ
ขึ้นสีเหลืองเฉย
แต่หนึ่งชั่วโมงมันนานไปนะ
ๆอืม พูดถึงคิดว่าใช้ได้ไง
ต้องเข้าที่ status ดู
นี่ไงอันเนี้ยที่ต้องตี
อืม หรือของก่อน
เจ็ดพันใช้อาวิเตอร์มา
มาแล้ว อุ้ย เคาะไม่โดนเดี๋ยวนะ รอสักครู่ กินกาแฟก่อน จะได้รี stamina เรื่อยๆ สี่พันเจ็ด สามพันหก พักแป๊บหนึ่ง หมดแรง
อ๋อกูใช้เครื่องหมายบวก หาย เหลือสามเก้าสามเก้านาที
ต้องใช้ผ้าพันแผลเป็นเลขบวกใช่ไหม
เออ
อ๋อ
แสดงว่าเลือดออกด้วย
ถ้ากล่องพยาบาลกันไม่ได้หรือว่าไงก็น่าจะได้
กล่องพยาบาลมันฮิวเฉย
อ๋อเหรอ เหลือสี่ร้อยแป๊บหนึ่งพักแป๊บหนึ่ง เอายัง
เอาเลย รอยิงอยู่เนี่ยกูจำได้ว่ามันโผล่มาเลย นี่ไง มันก็โผล่มาเลยจริง
ซื้อของ ไหนดูซิได้หนังสือรถเปล่า เอาหนังสือนี่ไงหนังสือประดิษฐ์รถ
ๆเรียนไปเลย
อ้าวมึงมึงไม่เอารถเหรอ
ได้มอไซค์แล้ว เอาจริงๆก็อยากได้แต่ว่าเดี๋ยวก่อนก็ได้ได้มอไซค์แล้วจะรีบไปไหนอ่ะ
อยากจะขับรถ อ่ะหันหลังมาเอาไปก่อน อ่ะเอาไป
อีกตั้งสิบกว่าเล่มเลยมั้งถ้ากูจำไม่ผิดอ่ะ
ก็ให้มึงเสร็จเสร็จคนเดียวไปเลยไง เดี๋ยวพอที่เหลือกูก็เอาเอานั่นเอง
เนี่ยใช่มันเจ็ดสิบห้ามั้งแล้วนี่เพิ่งห้าสิบสี่เอง
อืม
ทำไมมันมืดมืดวะ
มันสี่ทุ่มครึ่งแล้ว
อืม อีเวนตุกแต่มันวิ่งใส่เหี้ยกูสาดจะถือขวานจะรอจาม
<laughs>
แม่งจามวืด
หนังสือปืนพกอ๋อโอเค หมดละปะ มีอะไรไหม
มีกล่องเดียว
ไม่มีซอมบี้
ไม่มีเนี่ยอยู่ข้างในตรงเนี้ยเดี๋ยวบานตะไทยละ เอายัง
เอาเลย วางระเบิดไปแล้ว
กว้างอ่ะเดี๋ยวเสียของ แม่งวิ่งมาหากูปวดตีน
ต้องมาบอกทำ damage อยู่คนเดียวไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ทำ damage คนเดียวเขาเรียกอะไรทำคนกว้างอ่ะเลยระเบิดอ่ะ
เออ ทำ damage สูงสุดวงกว้าง
มึงยิงลายตัวมันก็วิ่งเข้ามาหามึงทีละตัวไง แต่กูเคลี้ยงระเบิดแม่งก็ใส่ก่อนเลยอย่างเงี้ย
นั่นไง ป่าเทพเข้ามาแล้ว
เอามาไหม หายอีกแล้ว
อัดเกมอยู่ปะเนี่ย
อัดโย
อัดทำไม
กูหยิบได้ไหมเนี่ย พรุ่งนี้ไปกี่โมง
ฮะ
พรุ่งนี้ไปกี่โมง
อ้าวพรุ่งนี้แล้วเหรอ
มึงแค่พูดนะไอ้เวร
เก้าโมงกว่ากว่าก็ได้
เพื่อ งานเริ่มสิบโมงสิบเอ็ดโมง
อ่ะ ทำไมต้องไปต่อคิวไหมอ่ะ
ต่อคิวอะไรคนไม่ได้เยอะขนาดนั้น ต่อคิวบัตรให้ความหมายมึงอ่ะ
อืม อืม
ไม่ได้เยอะขนาดนั้น
ก็ต่อคิวเข้าเข้างาน ไม่รู้ดิ
อืม ก็รอเลทนะ
มันต้องต่อคิวซื้อบัตรเนี่ยเหรอ
ถ้าถ้าคนเยอะ ก็เหมือนวันนั้นไง เราไม่ได้อะไรนักหนาอยู่แล้วมึงก็ไปต่อไอ้นี่ธรรมดาก็พอ
อืมอืม
ก็ นั่นแหละ
แล้วสิบโมง
อืม
อ่าได้กินหรือว่าไง
กูกินจากบ้านไปกูกินเจนี่มาหาอะไรกินอีกมึงนี่นะ
แล้วฐานะไม่มีเจกินเหรอวะ
ฮะมึงไม่กินเจมึงจะมากินกับกูทำไมเล่า ไม่ต้องหรอก มึงก็หาอะไรกินกันไปก่อนหรือมันก็ไปหาอะไรกินไก่ไกลก็ได้
ก็สั่งกับ เฮ้ย รีบไปรีบกลับ จะได้ดูหนังสือ
ก็หนังสืออยู่ข้างบนบอกเลยนะ มึงไปดูที่ไหนเขาก็บอกเลยว่าไม่ไม่ควรไปซื้อกินที่นู่น
ทำไมอ่ะ
แพงไอ้ร้านร้านที่ราคาดีๆธรรมดาคนเต็มเลย นอก
อืม
นอกนั้นก็แพงแบบแพงไปเลย
อืมแล้วก็ไม่ไม่กินเนี่ยแค่แค่ไปเอาโค้ดแล้วก็กลับกับซื้อหนังสือแล้วก็กลับ
ไม่ก็ไปกินที่พระรามเก้าอะไรก็ได้แล้วแต่พวกมึงเลยแต่ไม่แนะนำให้ไปไปกินที่ที่ที่นั่น
โอ้ยไอ้ไกด์มันไม่กินหรอก นู่นน่ะมันนัดไก่มุกไปกินนู่นน่ะ เจาะเลือดนู่น
เออนะกูไม่รู้ละ
ไอ้ไก่มันไม่ได้เห็นแกกินมันจะออกทีมันจะกินทุกทุกวันเลยไงวะ
<laughs> ไอสัตว์แม่งยังชวนกู
กินไหมผู้ชม
เนอร์อยู่เลย กูตี เนี่ยแม่งปิดแม่งปิดไมค์แล้วแม่งไม่ให้ไม่ให้เราได้คุยกันอะไม่ให้พูดเพราะมันอัดเกมอยู่เดี๋ยวมันได้ยินเสียง
อ่ากูยิงซอมบี้อยู่มันเยอะ
อ๋อ
ไม่มีสมาธิยิง
ผมต้องใจ
อ๋อเสียงบ่นเสียงบ่นเดี๋ยวท่านผู้ชมไม่ไม่ชมเหรอ
เออไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยว คนนี่นี่
เมื่อกี้มันแห่มาเลยปุ๊บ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 
ได้เออทุกที่มันไม่ได้วิ่งอย่างนี้นะ
เมื่อกี้มันวิ่งมาหากูไง
เสียงอีแหกปาก หมดยังเคลียร์
ข้างล่างเราเอ่อเรียบร้อยแล้วเคลียร์แล้ว
เออ
เควสเราเคลียร์เราลงไปเอากล่อง
เคลียร์เคลียร์กูเคลียร์กูไอ้นี่มาหมดละ
เอาเก็บหมดแล้วเหรอ
อืม ที่ได้ยินนี่คือซอมบี้ข้างนอกข้างใน
อะไรเอาข้างโน้นใช่ไหม
ออกทางนี้
อ้าวลืมเก็บกระเป๋า หาทางขึ้นก่อน อ้าวไปไหนล่ะ มึงไปไหนแล้วล่ะ อ้าวออกทางนู้นเหรอกูออกทางนี้
ได้ได้หมดอ่ะ งานงานหนังสืออ่ะเพราะว่ามันจะมีร้านนี้เนี่ยพวกซิปเลอร์อะไรพวกเนี้ยมันคนมันเต็ม เขาก็เลยไม่ค่อยแนะนำ ทำไม ทำไมมันนี่อย่างเงี้ย อ๋อ
หึ
คนละทาง
กูออกจากใต้ดินมา
ไอ ไม่ไม่กูหมายถึงว่าไอ้นี่ ป้อมยามมาอยู่ตรงนู้น
อ๋อความยาวอยู่ด้านหน้า
กูพูดถึงป้อมยาม เหนือได้ยินเสียง เสียงแม่งยังดังอยู่เลย
นั่นไง เดินอยู่นู่นอ่ะตรงประตูรั้ว
เอาไงไป quest ป่ะ
นะดูของก่อน น่าจะเต็มของ เควสนี่นี่ห้ากิโลเลยนะ กลับไปเก็บก่อนแล้วค่อยไปก็ได้ พิกัดบ้านอยู่ไหนวะ
ไอเทพจะเข้ามาป่ะ
อะ
เข้ามาหรือเปล่า
เปล่า
ยังไม่เล่นเหรอ
ให้ไปดูดปะล่ะ
ก็เข้าดิ รถมอไซค์ก็อยู่ในนี่นะสร้างให้แล้ว
กลับบ้านอยู่ตรงนู่น